เล่าเดี๋ยวมึงนี่
สวัสดีครับวันนี้พบกับพวกผมทีมงานบาวอีสานนะครับแนะนำตัวหน่อยครับ อันนี้เป็นช่องใหม่ของเรานะครับ
ครับสวัสดีครับผมทีมนะครับทีมงานบาอีสานครับ
สวัสดีครับผมอ่ำทีมงานเมาอีสานครับผม
แนะนำตัวครับ สวัสดีครับอันผมเตี้ยทีมงานบาวอีสานครับวันนี้เราจะมาเฮ็ดเมนู กันไก่นะครับพี่น้อง อันนี้
หอยไข่บ้านเฮานะครับเขาเอิ้นหอยไข่ คนไทยก็เอิ้นตะไคร่นะครับเนาะ
นี่ครับวิธีการเก็บก็คือหักเอาครับพี่น้องไม่ได้ดกเด้ครับอันดก มันสิตายครับพี่น้อง หักเอาครับพี่น้อง ฮะ เงาใหญ่ครับพี่น้อง
ปากกาเอ้ยกวน หันกล้องใส่หมอ
เอาจักชี้จัก หาต้นก็พอได้ครับพี่น้อง นะครับ ตะไคร่ปลานะครับ พอแล้วครับพี่น้อง
ต้นไม้ก่อน
เอาอันนี้พวกข้าวที่ สับตอนนะครับอันนี้
คู่ใหม่ใช่ไหมเนาะ
เป็นไก่ สะโพกไก่นะครับ สิบอ่ำที่คั่วไก่ครับพี่น้อง ตอนนี้อะไรเนี่ย
เนื้อล้วนๆครับผม
เนื้อสะโพกครับ เก็บ อ่ำนะครับ เซบัมนี่หนากันนะครับ
ครับผม
นี่ก็เซฟอามครับ
บรรยากาศตรงไหนตรงหน้าครับพี่น้อง
กับคนดังไฟครับพี่น้อง บ้านนอนครับ
อาทิตย์แล้วผมยังเห็น ก็ได้นั่งสักก่อนครับหา คนสั่งครับพี่น้อง
ดังไฟครับพิงไฟไปพร้อมครับ
คนดังครับพี่น้องคนดังนี่
เป็นคนดังครับคนดังไฟ
บ่หนาวปานใดครับมื้อนี้
คลิปเขาอาจจะไว้ลงดูไปไหนนะครับพี่น้องมันเพราะว่า
เพราะว่าติดฝึกงานครับ
ภารกิจนะครับยากในหน้าที่การงานไปหน้าที่การงานมั้งครับ
แล้วก็ค่อยไปครับผม
พักงานครับ
มีอิโต้ก็บ่มีครับผมลืมเอามา มีดก็บ่ค่อยเข้านะครับผม
นี่จะซับดูกได้บ่ดัน
ถ่ายบ่
ใช่อยู่
ครับพริก
อันนี้ครับฮอดขั้นตอนตำบักพริกแล้วครับพี่น้อง
ใส่ลงไป
ใส่ได้หลายเลยครับ
ใส่ลงไป กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
อันนี้ ซอยตะไคร้ครับพี่น้อง มาอามครับ
โอ้ยเงียบไปแล้ว นี่นะครับ
ผมพี่ครับ
ฝากนำเลยครับช่องทีมงานว่าวอีสานครับพี่น้อง ก็ อย่าลืมนะครับ
ฝากไปติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้อง
แม่นครับทั้ง
แคปชั่นคำคมครับเพจ
YouTube ทั้งเพจนะครับพี่น้องก็เสียลงกันเบิดนะครับ
โอ้โมนี่ก็กินชมได้เลยว่ะ
เอาก็บ่มีครับมื้อนี้
ในการนะบอกครับ
คลิปนี้นะครับเฮาสิกันไกลนะครับคลิปหน้ากะสิเฮ็ดหยังกะ ติดตามนะครับ
รอติดตามชมนะครับพี่น้อง
ครับผม อาจสิมีคลิปดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับคลิปนี้กะ คลิปเปิดช่องนะครับ กะจักสิเป็นจังไดนะครับกะ กดสายเบิ่งให้เลยครับ
ใส่ตะไคร้นะครับ
ใส่เลยตำได้สมานี้ครับใส่ตะไคร้ปึ๊บ
ตะไคร้ก็จะประมาณนี้
เราก็จะซัวให้มันเข้ากันนะครับ
นี่แหละผู้ตำนะครับ มาทิมนะครับ
เราก็กลับมาเฮ็ดนะครับในช่วงโควิดคือเก่าแล้วครับ <laughs>
ช่วงนั้นก็เฮ็ดไป แล้ว2ช่องนะครับพี่น้อง
แต่หากว่ามี
แต่ว่า
คนมาเฮ็ดนำครับพี่น้องก็เลยต้อง
โทรศัพท์มันหายครับพี่น้อง
ยุบช่อง
มันก็เลยจำอีเมลช่องบ่ได้ครับ จำหยังบ่ได้เลยก็เลยได้ลบทิมไปซื้อครับพี่น้องช่อง
กระบวกไปถึงหมู่ครับ
หมู่ก็
หมู่บ่มี
หมู่หายครับพี่น้อง
มีภารกิจครับผม
มีภารกิจส่วนตัวไผส่วนตัวมันครับพี่น้องมันก็ติดธุระไผธุระมัน ติดเรียนแน่ฝึกงานแน่นะครับพี่น้อง
จำ มื้ออื่นก็ไปฝึกงานนะครับนี่ ก็ได้มาเฮ็ดยามมื้อแลงนะครับ ก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับจึงจะได้เฮ็ดอีก
เขาจะลงประมาณคลิปละอาทิตย์ละ2คลิปนะครับพี่น้อง
อาทิตย์ละคลิป2คลิปนี่นะครับ ถ้าจะได้ก็หันกะ พยายามเอานะครับมาสิได้บ่ได้ <laughs>
ทนเบิ่งแน่นะครับพี่น้อง ไฟก็ใกล้สิดับแล้วครับ
จูไหมอาม เอาครับพี่น้องหลังจากเขา ตำมาแล้วครับกะสิ ขึ้นใช้เข้ากันนะครับพี่น้อง
ก็เหยียบไก่ข้างไฟเลยครับ
เอา นี่ครับประมาณนี้นะครับ
เทน้ำใช่ไหม
กะจักสิเป็นจังไดนะครับ เขากะสิเทลงหม้อใส่หม้อ
ไม่ต้องใส่ลายไปนั่นก็ได้พอละพอดีเลย
เบิดได้ป่ะดิ
เหมือนเลยครับ
นี่ครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไป ใส่ลง ไป ใส่ลงไปมัน เปิดจะจงไว้ นี่
เผ็ดซ่าๆครับพี่น้องพริกแกงใส่เข้าไปเลย พริกแกงเทลงเลยครับ
อ้าวพริกแกงยี่ห้ออะไรไม่บอกนะครับให้ไปหาเอาเองมันเป็นสูตรเคล็ดลับนะครับ บีบเอาแมงม่วงจังเลยแมงม่วงใบเข้าไหม บีบออกแล้ว ไม่ มันมีสูตรหนึ่งครับพี่น้องขัดเสียมันแซ่บนะครับเขาก็ต้องลงบทซ่องเลยนี่แซ่บ นี่นะครับ เอาถ่ายให้เพื่อนเบิ่งแน่นี่ เอาสิ อย่างไรขั้นตอนต่อไปนี่ คลิปหน้ากระเทศอีกอยู่ด้วยครับอย่าลืมหรืออย่าพึ่ง เบื่อกันนะครับเบิ่งไปสักก่อน ว่าสิเป็นยังไง ช่วยสนับสนุนนะครับ
เฮ็ดแบบอีสานบ้านเฮานะครับอยู่ หน้าครับอยู่ทงอยู่ทาครับ อยู่ในบ้านมันเสียงดังครับพี่น้อง อยู่หน้ามีแต่เสียง สัตว์ย่ำขึ้นครับพี่น้องจิ้งหรีดครับ
สิงสารสัตว์
นอนนี่โอ้สบายครับพี่น้องอยู่นี่บ่หนวกหู
โคนครับ
แม่น
สีว่าข้าวบ่เนาะ
คันแม่นเป็นลูกเขยคนก็
ฮะ
บ่ถูกจมนะครับ
ตั้งก่อน
นอนอยู่หน้าอยู่ไว้
สีข้าว
ใส่ไฟครับ
ใส่เลยครับ ปาด สุกดีครับพี่น้องเป็นแต่สุกดีครับ ปาดงามครับคนเลยครับ
สีงามครับผม
ในการครับพี่น้อง
เป็นตาแซ่บครับ
รอจนกว่าจะสุกครับพี่น้องมานี่
รอต่อไปนะจ๊ะ
สูตรของทาง บ้านเฮานะครับ วันนี้อาจจะบ่มีพริกไทยครับเพราะว่า ฟ้าวครับพี่น้องฟ้าวแห้งเพราะว่ามันค่ำครับ
แซ่บคือเก่าแล้วครับผม
เพราะว่า มื้ออื่นก็อยู่มันอยู่ค่ำบ่ได้ไหมครับมันพุ่มติดเลี้ยนก็ติดครับ ซึ่งติดงานก็ ติดครับ
งานครับงานผมงานหนักครับงานไปเฮ็ดน้ำ10 ล้อแน่
มันพวกมันเป็นสายอาชีพครับเพราะว่าเรียนสายอาชีพก็ได้ไปฝึกงานนำพวก ติดรถครับ มักทางนี้ครับพี่น้อง มักทาง
ช่องเขาอาจจะมี ไทยรถไทยอย่างนั้นนะครับกะเฮ็ดนักกินไปพร้อม กะ
หลายอย่างหลายแนวครับผม
ฝากด้วยนะครับ อาสีร่วมมิตรแน่นะครับ
บูเบิกนี่อาจจะเป็นผมนะครับบูเบิก
จะทางไปเลี้ยงรถนะครับจะเป็นผมนะครับ
แพงแน่
ก็จะตำเล่าคนละ
ไป แล้วที่สับปะรดมา
อาบไปหาอันไม่อาบ ไปหามาฟืนแล้วมันจะมอดก่อน
มันเริ่มสุกแล้วครับพี่น้องอันนี้เราก็ทำการปรุงนะครับ การใส่ รสดีครับพี่น้องรสดีใส่หลายอย่างน้อยครับนัว ครับพี่น้อง อันนี้จะเป็น ซีอิ๊วขาวครับแต่ว่ามันคือสีดำผมก็งงอยู่ใครเป็นคนตั้งชื่อวะ ใส่จังน้อยครับ
อ๋อ
นี่ลงใส่โคกไปครับน้ำตาลครับอย่าใส่หลายครับมันคือ ลดความใส่ครับ อุ้ย พอแล้วครับ
อู้ ใส่ยังอยู่นี่
ซอสหอยครับ
ซอสหอย
ซอสหอย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นทำไม
ซอสหอยครับพี่น้อง
ซอสหอยใส่ถุงมา
อุ้ยฮ้อนนี่ พอครับพี่น้องใส่ประมาณนี้ครับ นี่เป็นอันนี้รสดีครับรสดี
ยังอันยังอันเอาเบิ้งเอาเบิ้ง
อันนี้เป็น ซีอิ๊วครับเป็นแบบซีอิ๊ว
ครับผม
แต่ ภูเขาทอง
ไม่ต้องไปโฆษณาหรอก
อันนี้ชูรสครับ ชูรส
รสตาล
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นสู้รสชาติครับ ถ้าปรุงได้ไปมันก็อีสู้ครับ อันนี้เป็นน้ำปลานะครับน้ำปลา
จากภูเขาทองครับผม
แก้ได้ครับพี่น้อง ใส่น้อยครับความนัว
มนุษย์ครับบัดนี้
มนุษย์ได้ครับบัดนี้ อาจจะคนเองจะงงครับเพราะว่าคนครับ คน
ไปค้นมาแล้วไปอีก
มันอาจจะโอ้ยฮ้อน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 เนี่ยจังหน่อยครับพี่น้อง อากาศ เช้าหนาวนะครับพี่น้องทางกสิณครับ
กาฬสินธุ์
28 องศานะ
ถิ่นน้ำดำ
ธรรมดาแต่เก่านี่โอ้ยนอนโคตรเฮี้ยนเนี่ยครับ10 16 17องศาครับแต่กี้15ถ้าน้ำมือกับ10 11ก็มีครับ มันหนาวแห้งครับช่วงนี้ช่วงปีใหม่ครับ หลังจากปีใหม่มาเขาก็
ใครจังหน่อย
ช่วงปีใหม่สังสรรค์กันครับพี่น้อง หัวซุปหัวซุ่นครับ ในการครับ เดี๋ยวจะใส่ผักครับบัดนี้ใส่ตะไคร้ลงไปครับ ตะไคร้แบบเป็นแบบ ตะไคร้ทุบครับเท่าที่ใส่ตะไคร้ทุบลงไปเพื่อความหอมของตะไคร้ครับ มันก็ น้ำกลิ่นตีกันดังโอ้ยหอมสุดยอดครับพี่น้อง
ครับผม
เดี๋ยวผมไปดูตะไคร้ก่อนครับพี่น้อง
ครับไป พริกนะครับ25
เซโร่
บาทนะใครสนใจนะครับ ไปซื้อออนไลน์ลาซาด้านะครับไม่อึดไม่อยาก
ช่วยโปรโมทไปเบิดนะครับช่องนี้โปรโมทได้เบิดครับขอแค่ บาทช่วยพี่น้องช่วยกดได้กดแชร์ กดได้กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจถึง 1,000 ซับเขาจะแจกเสื้อนะครับ
3ตัวนะครับเดี๋ยวนี้มี3เนี่ยก็
3ตัวครับ
3 รางวัล
3 รางวัลนะครับ เอาว่าไร
ให้มันหอดก่อนแน่ มันหอดแจกอีดีหมดตัวไปหรอก นะครับตะไคร้เขาก็บ่ได้ ไปหาเสื้ออย่างนะครับตะไคร้เขาก็หาเอาน้ำปลาน้ำนาเขาปลูกไว้
อยู่หน้าครับอยู่หน้า อยู่หน้าเพิ่นครับอยู่หน้าเพิ่น ลอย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  ลอยเอาครับพี่น้องลอยเอาลอยเอาลอยเอา
หน้าแท้เฮานี่แหละครับพี่น้อง หลังจากนะครับเบ้าโน้วันไปนะครับเบ้าเด่นเบ้าหัวไปครับน้องก็ ใครมาแล้ว
สากอยู่ใส่ปะเอาสากมาทุบออก
เอานี่สัก นี่ครับพอได้ครึ่งอยู่ครับ
พอแล้วครับพอทุบพอให้มันหอมออกครับ
ละไม่ละ
ทุบแล้วเฮาก็สิจิ้มลงครับ
ถึง
แกะเปียกออกครับพี่น้อง แกะออกสิครับหักออกครับ
ครับ
ทุบครับบัดนี้ ในการเลือกกับจิ้มลงครับพี่น้อง
ครับผม
ใส่ประมาณ3หัว4หัวก็พอแล้วครับ
ให้มันหอมสิครับ
ให้มีกิน เขาไม่ได้เอาใบขี้หูดมาครับพี่น้องมานี่
เริ่มแต่เขาไม่ได้เอามา
ลืมสุยางสุแนวมันฟ้าวหมดครับ หัวน้อยๆนี่ครับพอแล้วครับ
อ๋อละ เป๊ะ
ครับมุนๆ
พ่อ หา
เพราะว่าเนี่ยใส่กันไว้ครับโอ้ย จับผิด จับมีดมาทำไมวันนี้ ใกล้จะสุกแล้วครับพี่น้อง
แคนบ้าง
ใกล้ได้ ซิมนะครับ มันจีซิมเบิ้งครับพี่น้องวันนี้หลังจากปรุงแล้วครับ
ครับผมเอาซิม
เป่าก่อนนะครับมันร้อนครับพี่น้อง
เอาจูด
อุ้ยควัน
หนึ่งสอง จูด
สุดยอดแห้งครับ
ยังไง
สูต
เฮ็ด
รพ่อสูตรแม่ได้ครับนี่
แขนบ้างครับ ได้การนั่นนะ
อุ้ยควันครับ
นะครับบาวเตี้ยตุนตด นะครับ
สุดยอดครับ ในการนี้
ซื้อเพื่อนซื้อเพกนะครับแต่ว่า เราให้เอิ้นซื้อเตี้ยนะครับ เอิ้นมาแต่น้อยพุ่นนะครับเตี้ยตุนตด นี่นะครับใกล้จะได้กินแล้ว
รออีกจักหน่อยครับข้างไฟไปอีกจักหน่อย หาฟืนใส่ครับพี่น้อง ในการครับ
อันนี้นะครับคลิปเขาตัดเรียบร้อยแล้วก็จะลงเพจนะครับเพจนี้ก็จะ
แคปชั่นคำคมครับ
ครับผม แล้วก็หลังจากกสิ
ลง YouTube ครับ
YouTube ครับหลังจากที่ประมาณไป จาก 3-4 คลิปหลังจากนะครับก็จะเริ่มเพจลง YouTube นะครับก็สิ เบิ่งมาว่าสิ พอสิเปลี่ยนไปได้บ่ครับว่าสิ มีคนติดตามได้บ่ นะครับ
ซิมแล้วซิมอีกครับสุดยอดดีครับติดใจแห้ง
เอา จูดแขนบางแขนบาง นะครับตามสัญญาก็คือเก่าแล้วครับ
ครับ
ว่ากันแม่น ฮอด 1,000 คนติดตามนะครับกะสิเฮ็ดเสื้อนะครับ
สุดยอด สุดยอดแห้งครับ
เฮ็ดเสื้อแจกบ่ฮะ
นี่ครับ
คันฮอด 1,000 คนติดตามนะครับผม
ความ
ครับพี่น้อง
ครับสุกแล้วครับ
โอ้ ครับพี่น้อง
อ่ะเหมาะนะครับมัน
แห้งนี่จังหน่อยครับ
น้ำมันแดงครับกล้องเขาอาจสิบ่เห็นปานใดนะครับ ปึ๊บปึ๊บ
ใส่ถ้วยนะครับใส่จานนะครับพี่น้อง โอ้สุดยอดแห้งตีเต้นไม่มีเข่าเนี่ยครับพี่น้องมองมัน จะได้แห้งครับ ลืมแนวว่าลืมครับลืมแนวมันอิ่ม สุดครับสุดยอดนั่งครับ
นะครับผม
นะครับจะพาไปเบิ้งเนื้อกินครับ นี่ครับเนื้อกินครับเนาะ อันนี้เป็นหม้อที่ตักออกไปแล้วครับ
เอาให้จานนะเพื่อนมึงเนี่ย
หม้อครับโอ้ยสีสันสดใสงามครับ น่ากินครับพี่น้อง
ไม่ไปกี่หด
อัน มันลืมใบขี้หูดครับอันนี้ก็คือกันในจานนะครับพี่น้อง
สุดยอดครับผม
ว้า วสุดยอดครับ
มาครับแซ่บๆน้ำกันครับผม
กินไผ่ไปว่าได้ครับนอกจากเสียบเกียร์นะครับ มาครับกินข้าววันนี้ครับพี่น้อง ให้พี่น้อง ให้บ่าวทิมลองชิมครับ
กินเลยซิมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นผู้ไทยให้ พี่ลองไปเบิ่งนะครับสัตว์
ใส่น้ำเนี่ยจังหน่อยครับ
เอาปินมาปินมาปินมา
เป่าเลยครับมันห่อน
เอาหนึ่ง จะได้ครับ
ไก่นุ่มครับ
นุ่ม
อ่อน
ครับอ่อน
หอม
ซื้อมาที่ร้านไหนครับนี่ร้านจีเลย
ย่านแม่อุครับ
แม่อุนะครับแม่อุบ้านแก่เนาะ
ใจไก่เพิ่นนะครับไก่สดอีครับ สุดยอดแห้งครับ
เราไปรับมาของใหม่ๆนะครับของสดๆนะครับเอามาอ้ำ
ครับครับนี่ครับ
จุดเด้อจุดเด้อ เดี๋ยว เออตัวว่าจะแซ่บนะครับเขาบ่มีนะครับกะ อะไรกะกดสาไปก่อนนะครับ
สุดยอดครับผม
โอ้ อดบ่ได้อีดีครับพี่น้อง
จูดนี่ครับในหม้อครับ ให้เพิ่นกินไปแล้วครับผมกะสินั่ง ไม่ว่าจะไปกินน้ำเพิ่นนะครับ หลังจากนี้กะสิรับไฟไปนะครับ
สุดแห้งครับพี่น้อง มากินน้ำกันมา มาเบิดทุกคน
เป็นพี่น้องเนี่ย
มาพี่น้องครับมาน้ำกันเลยครับ
อ้าว รายการเป็นบ่
ผมอยากลองฝีมือผมกับบ้านแก่ครับมาเลยครับ
เอาบอกพี่การไปแน่บ้านยังตำบลยังอำเภอยัง
บ้านแก่ตำบลดุสิลาอำเภอสัตขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง
เด็กนะครับไปสนีย์นะครับ
มีส่งอย่างมา
14684นะครับ
อันนั้นข้ามม่วงครับ
โอ้
46
14640เฮ้ยบ่แม่น
46140
เออ
สุดยอดครับผม
แฮม
กินแบบบ่ปากเลยครับพี่น้อง ในการแห้งครับ มันนัวครับพี่น้อง
ใส่กันนะ แซ่บทำไหน
มาลองมาลองมาลอง
ชิมกันนะ นี่ครับใหม่ๆนะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง นะครับ จูดในบ่วงเอาเห็นว่าเอาจึ๊บ นี่นะครับ ครับครับ
สุดยอดครับผม
เป็นไง ครับบ่
ได้การแห้งเลย
ครับบ่
ได้การครับผม
ครับ
อยากเบิ่งเมนูหน้าเมนูอย่างครับ จัดมาเลยครับถ้าเป็นเมนูป่าก็ หาได้ครับพี่น้องก็หาได้
คิดไว้นะครับเมนูว่าเซตต่อไปครับกะว่าเซต
ไก่อบฟาง ไก่อบฟางมันนี่กันไก่ครับมื้อหน้าไก่อบฟางมีแน่นอน หาเบิ่งได้ครับ
นี่จะกินไปทางย่างใส่หมูทางก้อยบ่ฮะจังอ่ะเนาะจังให้เพิ่นคอมเมนต์มา
อยากเบิ่งทางไหน
รอชมรอติดตามครับผม
ได้เบิดสุดทางครับ
ยับ
แต่ว่าผมนี่ถนัดทางพวก ผัด เผ็ดผัด กัน ต้มแบบนั้นครับพี่น้อง ย่างผม ไม่ค่อยถนัดปานใดครับอาจจะง่ายอยู่สำหรับพี่น้องทุกคน แต่ผมบ่มักย่างครับมันอยู่น้ำไฟได้พูดครับมันร้อนครับพี่น้อง ไก่นุ่มๆครับจากแม่อุครับ
วันแก่เนาะครับเนาะ
เราแล้วกันยาว่าคุย ร้องก็ได้ครับพี่น้อง
ที่มาที่หาโทรศัพท์เพิ่งกินแล้วเนี่ย
ป้อนพี่น้องจากบาทกันนะ
อ๋อ นะครับ นี่นะครับ การเป็นยูนะครับของ ไทเฮานะครับคนอีสานนะครับ หลังจากช่วงโควิดนะครับก็ ตกคำแรงมานะครับเขาก็ มาหาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งหน่อยครับหลังจากผู้เบิ่น จับกลับมาจากการทำงานนะครับก็สิ
อยากเบิ่งคลิปแบบใด แนวใด บอกผมได้ครับสไตล์ใดมักแบบใด ผมเฮ็ดให้ได้เบิดนะครับพี่น้อง
มาแต่บ่เกินอันนั้นเนาะคือความสามารถ
บ่เกินความสามารถบ่เกินเงินในกระเป๋า
ไม่ยาวครับเรื่องนั้นจะบอกกันให้ก็แล้วครับ เพื่อความ รับชมนะครับ
สุดจริง ไม่จริงนั่ง
สุดครับสุดครับ
นี่ครับ
ป่าอีหยังไงที่สุดครับพี่น้อง
ปลา หวานครับ
มาถึงครับพี่น้อง ประยุทธ์
หลังจากจบคลิปนี้ไปเจอกันในสั้นร้าน
ไปครับ